คุณธรรมนำชีวิตสู่ความก้าวหน้า
โรงเรียนบ้านหนองกกตะแบงสามัคคี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขตสาม เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา ก่อตั้งเมื่อวันที่ แปด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบห้า ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งร้อย หมู่ที่ หนึ่ง ตำบลส้มป่อย อำเภอโนนดินแดง จังหวัดบุรีรัมย์ มีพื้นที่ทั้งหมด สามสิบสี่ ไร่ สามงาน เจ็ดสิบสาม ตารางวา ห่างจากตัวอำเภอโนนดินแดง ห้า กิโลเมตร เปิดทำการเรียนการสอน ตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่สอง ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม มีเขตพื้นที่ให้บริการ หก หมู่บ้านได้แก่ หนึ่ง บ้านหนองกก สอง บ้านโคกกรวด สาม บ้านโคกตะแบง สี่ บ้านส้มป่อย ห้า บ้านโคกตะเคราะห์ และ หก บ้านหนองกราด ปัจจุบันมีนักเรียน สองร้อยเจ็ดสิบห้า คน แยกเป็นนักเรียนชาย หนึ่งร้อยสี่สิบสาม คน นักเรียนหญิง หนึ่งร้อยสามสิบสอง คน รวม สองร้อยเจ็ดสิบห้า คน บุคลากรของโรงเรียน มีครูประจำการจำนวน สิบห้า คน ครูพนักงานราชการ หนึ่ง คน ครูพี่เลี้ยงเด็กพิเศษ หนึ่ง คน ครูธุรการ หนึ่ง คน นักการภารโรง หนึ่ง คน โดยมีนายอุทิศักดิ์อิงแสง ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนบ้านหนองกกตะแบงสามัคคี ได้จัดการศึกษาให้เป็นไปตามจุดมุ่งหมายของหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยมุ่งเน้นการผลิตผู้เรียนให้เป็นบุคคลแห่งการเรียนรู้ มีความรู้คู่คุณธรรม ปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรม และค่านิยมที่พึงประสงค์ โดยบูรณาการในทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ มีการฝึกอบรมผู้เรียนตามตัวชี้วัดของโครงการต่างๆ เช่น โรงเรียนสีขาว โรงเรียนวิถีพุทธ โรงเรียนดีประจำตำบล โรงเรียนสุจริต โรงเรียนประชารัฐ เป็นต้น อัตลักษณ์ของโรงเรียน ยิ้ม ไหว้ ทักทาย แต่งกายถูกระเบียบ เอกลักษณ์ของโรงเรียน หนองกกตะแบงสามัคคี มากมีพันปลา หลักสูตรกล้วยน้ำว้า ต้นกกยางพารา น้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง สีประจำโรงเรียน เหลืองแดง คำขวัญประจำโรงเรียน เรียนดี กีฬาเด่น เน้นคุณธรรม นำชุมชนหลีกพ้นสิ่งเสพติด คติธรรมประจำโรงเรียน นัตถิปัญญา สมาอาภา แสงสว่างเสมอด้วยปัญญาไม่มี การดำเนินงานโรงเรียนคุณธรรมของโรงเรียนบ้านหนองกกตะแบงสามัคคี ได้มีการปฏิบัติในการขับเคลื่อนสู่โรงเรียนคุณธรรม ห้า ขั้นตอน คือ หนึ่ง ทำความเข้าใจร่วมกัน สอง กำหนดคุณธรรมเป้าหมายของโรงเรียน สาม การจัดทำโครงงานคุณธรรม สี่ การลงมือร่วมกันปฏิบัติ ห้า การประเมินผลและการเสริมแรงกัน ผู้บริหารได้มีการชี้แจงและทำความเข้าใจต่อคณะครูและนักเรียน ส่งเสริมให้ครูเข้ารับการอบรมแนวทางการดำเนินงานโรงเรียนคุณธรรมที่จังหวัดอุบลราชธานี โดยมีครูคำภูงุ้นทอง ครูกัญญาวาปีเก่า และครูนิสยาพรนมัสศิลา เข้ารับการอบรม แล้วนำความรู้ที่ได้มาขยายผลต่อคณะครูและนักเรียน มีการจัดอบรมครูและนักเรียน มีการสรุปข้อมูลพื้นฐานของโรงเรียน มีการจัดทำคุณธรรมเป้าหมายของโรงเรียน เพื่อสร้างเป็นคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน คือ ความมีวินัย ความรับผิดชอบ ความสุภาพ มีการจัดทำโครงงานคุณธรรมทั้งโรงเรียน โดยดำเนินการจัดทำทุกชั้น ชั้นละอย่างน้อย สาม โครงงาน โดยมีขั้นตอนดังนี้ หนึ่ง จัดทำผังมโนทัศน์ สอง จัดทำโครงงานแบบย่อ สาม ลงมือปฏิบัติตามแผนงาน สี่ สรุปโครงงาน ห้า ปรับปรุงและพัฒนาต่อยอด จากการดำเนินงานตามโครงการโรงเรียนคุณธรรม ทำให้นักเรียนมีพฤติกรรมที่เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นตามลำดับ ด้านความมีวินัย นักเรียนมีระเบียบเรียบร้อยมากขึ้น มาโรงเรียนเช้า เข้าแถวทันเวลา แต่งกายถูกระเบียบ เข้าเรียนตรงเวลา เดินเป็นแถวดูแล้วสวยงาม ด้านความรับผิดชอบ นักเรียนช่วยกันทำพื้นที่บริเวณที่ได้รับผิดชอบ รู้รับผิดชอบภาระงานที่ได้รับมอบหมาย ด้านความสุภาพ นักเรียนพูดจาสุภาพมีหางเสียง ไหว้สวย มีความนอบน้อม ตามคุณธรรมเป้าหมายของโรงเรียน ทำให้คณะครูและผู้ปกครองนักเรียนมีความพอใจ มีความยินดีที่จะให้ความร่วมมือในการพัฒนาโรงเรียน ให้เป็นโรงเรียนคุณธรรมที่สมบูรณ์ และดียิ่งขึ้น
พระพุทธเจ้า
มีความยั่งยืนตลอดไป
เด็กหญิงอรอุมา อาวุธพันธ์ ขอถวายสัตย์ปฏิญาณว่า จะปฏิบัติหน้าที่
พระนำไทยทั้งชาติพ้นภัย แผ่นดินถิ่นเมืองทองผ่านพ้นพ้องภัยเมืองนองพระทรงคุ้มครองไทยไว้ ถ้าเป็นพลังแผ่นดิน สมานพลังชีวิตของชนชาวไทย ผูกใจไพศาล จริยธรรมคือการกระทำความดี คุณธรรมนำชีวิตสู่ความก้าวหน้า จริยธรรมมีคุณค่าสร้างความสุขสันต์คุณธรรมอยู่ในใจตลอดกาล จริยธรรมคือการกระทำความดี